เดี๋ยวเดี๋ยว จะถ่ายภาพไว้ก่อนนึงเป็นหลักฐาน ตึงว่าวิดีโอเจอกับกูกด น่า วิดีโออยากเจอนี่วิดีโอ อะไรนี่มันด่านอะไรคุณดูด้วย เอาแบบนี้แหละ งัด วิดีโอเจอกับ มองคุยอะไร ถ่ายวิดีโออยู่ต้องรู้อยู่แล้วว่ากูโปรหรือไม่โปร อย่าลืมไปดูด้วยหลังมึงเข้าเฟซอยู่วะน่ะ อุ้ย แล้วมึงเข้าเฟซอยู่วะน่ะ โอ้ยาดิโอ้ <laughs> เฮ้ยโอ้โอ้ เดี๋ยวก่อน อุ้ยอะไรวะ
Headshot.
อุ้ยบิ๊กโอโหดเว้ย กูว่ากูประจานตัวเองแน่เลยเนี่ย เหมือนเดิมกดปุ่มเดิม
Chain headshot.
โอ้โหย บิ๊กโอกูไม่ไหว โอ กูลงแน่นอนบิ๊กโอ อย่าให้กูเล่นชีต ฝีมือแม่งเริ่มกลับมาแล้ว โอ้ยโอเฉียบไปนิด อุ้ยตัวเดียวเอง
Blue team win.